พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ พระราชวังแคว้นเฉิน ความวุ่นวายโกลาหลภายในแคว้นเฉินได้จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าควรจะไปแคว้นเยหนานตามที่สัญญาไว้ ยังจะรออะไรอีกล่ะพวกเรารีบไปเถอะเดี๋ยวก่อนสิ ฝากดูแลแคว้นเฉินแทนข้าด้วยทำไมล่ะ ข้าได้เขียนจดหมายรายงานสถานการณ์ให้กับราชินีหนานเยแล้วส่วนแคว้นเฉินคงต้องมอบให้เจ้าดูแลแล้วล่ะ ชิงซีไปกันเถอะพะยะค่ะ ราชินี มีหญิงบ้านนอกนางหนึ่งมาเปิดหอประมูลแห่งหนึ่งอยู่ในเมืองหลวง ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยเพคะ ก็แค่หอประมูลถือเป็นเรื่องใหญ่อะไรกัน องค์หญิงทรงรู้ทุกเรื่อง เจ้าหอประมูลนั้นนำสมบัติล้ำค่าที่มีพลังมหาศาลมาด้วย นางหาเงินเยอะมาก ผ่านไปได้ไม่นานก็ได้รับความสนใจจากพวกขุนนางชั้นสูง ได้ยินมาว่าหน้าตาของหญิงผู้นี้งดงามและอัศจรรย์ยิ่งนะ เพียงแค่ปกติใส่เสื้อผ้าคลุมหน้าน้อยคนนิดที่ได้เจอใบหน้าของนาง นางผู้นี้ทำเช่นนี้เพราะอะไรกัน หม่อมฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันเพคะเพียงแค่ได้ยินมาว่านางกำลังตามหาสมบัติที่ล้ำค่าที่สูญหายไปเพคะ เริ่มได้ ไม่รู้ว่าวันนี้จะประมูลอะไร นี่คือของที่จะมาประมูลในวันนี้หยกหินก้อนหนึ่ง หยกหินก้อนนี้ได้ถูกประเมินค่าผ่านปรมาจารย์ที่มีชื่อเสียงของเมืองหลวงมาแล้ว นี่คือของล้ำค่าที่หายากมากเริ่มต้นประมูลที่ 5,000 5,001 เฟิง 6,002 เฟิง 7,002 เฟิง ฟังดูเป็นเรื่องปกติ ทำไมพวกเขาต้องตื่นเต้นขนาดนั้นนะ มีใครเพิ่มราคาอีกหรือไม่ จากที่ว่ากันว่าของล้ำค่าที่เอามาประมูลปล่อยออกไปแล้ว สามารถนำความโชคดีให้กับเจ้าของได้เพคะ เพราะเหตุผลนี้ของล้ำค่าที่แสนธรรมดาก็มีแต่คนแย่งกัน ก็นำพาความโชคดี ข้าเหมือนจะรู้ว่าเจ้าของหอประมูลนี้เป็นใครกัน เฮ้ยเสร็จสักที ข้าเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว นายท่าน ไม่ต้องห่วงนะ อบรมนักประมูลน่าจะพอประมาณแล้ว วันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ นายท่านก็ต้องระวังสุขภาพให้มากๆ อย่าทำให้ตัวเองต้องเหนื่อยนะขอรับ ไม่ต้องห่วง มีเรื่องอะไรที่ล้มคนอย่างชิงซีได้ ตั้งแต่เริ่มต้นใช้เงินไปตั้งมากมายสร้างหอนี้ขึ้นมา แล้วยังจะจ้างคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่ง ข้าเกือบจะคิดว่าจากนี้ไปต้องกินแกลบซะแล้ว นี่เรียกว่าการลงทุนล่วงหน้าต่างหากล่ะ ช่วยสร้างหอหน่อยนะ เราค่อยหาคนงาน เงินพวกนี้ให้พวกเจ้าทั้งหมดเลย ได้เลยขอรับ กลุ่มลูกค้าของเราต่างก็เป็นคนที่มีเงิน เรามีอำนาจที่สุดในแคว้น ไม่ทำเช่นนี้จึงดูดพวกเขามาจับจ่ายใช้สอยได้อย่างไร ข้าเอาหมดเลย ขอบคุณเจ้าข้าเท่าแก่ ข้ารู้อยู่แล้วว่านายท่านเก่งที่สุดเลย มันแน่นอนอยู่แล้ว เสวียนยวนหวีออกไปจากแคว้นเฉินแล้ว สวรรค์ช่วยข้าเอาไว้แล้วจริงๆ เตรียมรถเอาไว้ให้ข้าจะไปแคว้นหนานเยพะยะค่ะ เพื่อที่จะจัดการกับเสวียนยวนหวี และยังต้องการพลังของเขาด้วย หวังว่าครั้งนี้เขาจะมีของเล่นอะไรใหม่ๆนะ ยินดีต้อนรับฮ่องเต้เฉินเข้าสู่แคว้นหนานเย พิธีต้อนรับยิ่งใหญ่เช่นนี้เสวียนยวนหวีต้องขอพระทัยยิ่งนะ 2-3 วันมานี้มีงานเฉลิมฉลองเทศกาลกองไฟของพวกเราชาวหนานเยเพคะ จากขนบธรรมเนียมประเพณีทุกคนจะต้องแต่งตัวงดงาม หากฝ่าบาทสนใจสามารถเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองกับพวกเราก็ได้นะเพคะ ขอพระทัยองค์ราชินี ฮ่องเต้เฉินบังเอิญมาเจอพอดี ถ้าเช่นนั้นข้าจัดการผู้นำเที่ยวมาให้ท่านดีกว่า จะได้ชื่นชมประเพณีแคว้นหนานเยของพวกเราด้วย ขอพระทัยในความดีของท่านยิ่งนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ข้ายังมีธุระอื่นที่ต้องจัดการ คงไม่รบกวนองค์ราชินีแล้วล่ะ จริงสิ อยู่ๆช่วงนี้แคว้นหนานเยของพวกเรา มีหอประมูลหอหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ข้างในจะต้องมีสิ่งของที่พวกเราต้องการแน่ๆ ฝ่าบาทสามารถ ขอพระทัยที่องค์ราชินีเตือนข้า ข้าจะจำให้ขึ้นใจ ถ้าเช่นนั้นพวกเราไปกันเถอะ ในเมื่องานเฉลิมฉลองของแคว้นหนานเย ผู้คนคงไม่น้อยที่ต้องตามหาชิงซีเจออย่างแน่นอน ชิงซีเป็นอย่างไรบ้าง มีข่าวชิงซีบ้างหรือไม่ ไม่พบเลยพะยะค่ะ แต่ว่าฝ่าบาทไม่ต้องเป็นห่วงนะพะยะค่ะ กระหม่อมจะพยายามตามหาพระชายาให้เจอเร็วที่สุด ได้ หวังว่าคงยังไม่เสียเวลานาน ฝ่าบาทให้ข้าเฝ้าจับตาดูผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาอยู่ที่นี่ทุกวัน ไม่รู้ว่าตอนไหนถึงจะสามารถตามหาพระชายาเจอกันนะ เฮ้ย ความสนุกสนานคึกคืนของแคว้นหนานเย ทำจนข้าเริ่มจะคิดถึงจืออี้ขึ้นมาแล้ว ฮัดชิว ท่านมาแล้วหรือ แผนการที่จัดการเสวียนยุนหวีเมื่อก่อนได้พังทลายลงหมดแล้ว ครั้งนี้หากพลาดอีกเจ้าคงรู้ผลที่ตามมานะ เรื่องแค่นี้ท่านไม่ต้องกังวลหรอก ถึงอย่างไรท่านก็เป็นกุญแจสำคัญที่สุดในแผนการของข้าอยู่แล้ว หวังว่าพวกเราจะร่วมมือกันอย่างราบรื่น ชานเมืองแคว้นหนานเย ท่านพ่อ ตรงไหนพวกเราจะถึงเจ้าคะ เดินทางอีกไม่กี่โล พวกเราจะต้องเจอแคว้นหนานเยแล้วล่ะ เจ้าค่ะ ท่านพี่ พวกเราใกล้จะถึงแล้วนะเจ้าคะ นั่งลงเถอะ มันอันตราย เสวียนยุนหวี ชิงซี พวกท่านสองคนรอข้าได้เลย ว้าย แย่แล้ว เหยียบก้อนหิน นางหนู รีบจับให้ดี ว้าย ท่านพ่อ ท่านพี่ตกลงไปแล้วเจ้าค่ะ รีบมาช่วยเร็วเข้า